โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เนี่ยครับ เขาทำเพื่อหนีนะฮะ อ่าโอเคนะครับเราต้องสะกดเขาให้ได้เนาะ ใจเย็นเนี่ยครับมันจะมีรูนะฮะเราต้องระมัดระวังนะฮะไม่ให้เขาเข้ารูนะฮะ
ระวังนะว่าระวังนะระวัง
พี่ต้องมาถ่ายผมแล้วครับพี่ต้องช่วยแล้ว
พี่
ใจเย็นใจเย็น
ดู เอาพี่ นี่เดี๋ยวพี่พี่ไปเอานั่นก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้องพี่รอรอพอ
ดูระวังระวังระวัง
นี่ฮะอ๋อ คือนี่แหละครับคือพอดีเราปล่อยเขานานเกินไปนะฮะ อ่า คือตอนนี้ผมอยู่ตรงกำแพงนะครับ
พี่หนูไปเอาอันนั้นให้ฟังนะ
โอเค ใจเย็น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  พีทต้องมาล่อหน้าพีทเข้ามาข้างหน้า
ฮะ อะไรนะ
พีทเข้ามาข้างหน้ามาล่อหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปทางนู้นไปทางนี้ไม่ได้
เข้ามาอย่างนี้ได้
ผมตีไกล
เร็วเดี๋ยวมาเข้ารู คืออะไร
เอากระสอบไปด้วย แบบนี้
อ่าเขามองผมแล้วเขามองผมแล้ว
ระวังนิดระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้มันหันไปเองให้มันหันไปเอง
ไม่รู้
ตามองนะตามองนะ
เขาก็
ตามองอยู่นะ
ยากอยู่ยากอยู่ นะครับก็เป็นอะไรที่ระทึกกันนะ <laughs> เรา เราปล่อยเขานานไปหน่อยนะครับเขารู้สึกเป็นอิสระเขาก็จะหนีนะครับมันก็คล้ายๆงูทางมะพร้าวเลยนะฮะเพียงแต่ว่างูเหลือมมันจับยากกว่าเท่านั้นเองครับผม ต้องใช้อุปกรณ์เพื่อหลอกล่อนิดนึง ดูระยะก่อนแวบ
ระยะไปก่อน
แวบมาแล้ว
พอได้อยู่เมตรหนึ่ง โอเคนะ
ค่อยๆเบาๆถ้าเกิดว่าแรงๆเดี๋ยวตก
แม่ติดต่อไม้อะไรนิกจะคำได้ปะล่ะ
ได้
มันได้มาล้นสบาย
นี้เขาจะเห็นเราแต่เราไม่เห็นเขารอจบตรงนี้ก่อน โอเค
เอาไปเลย
เอาไปเลยเอาไป กิ่งไม้มันเยอะนิดนึง
เนี่ยมันพันล็อกได้ไหม
ได้ได้ ดึงไว้นะ
อ่า
ดึงแขนมันไว้ โอเคเยี่ยม <laughs> คือมันต้องเนี่ยต้องรอดูจังหวะดีๆเนาะ คืองูเหลือมนะครับ ฟันเขาจะคมมากนะฟันบนสี่แถวฟันล่างสองแถวถ้ากัดห้ามกระชากนะฮะถ้ากระชากปุ๊บมันจะเป็นบาดแผล แบบว่าเย็บไม่ได้เลยนะครับ